เราใหญ่มาก
ไป ดูกันไหม
ไปให้น้องค่อยๆกินสิ
ไปปราสาทกัน
ไปดูไม่มีอะไร
อุ้มหนูเลยอุ้มหนู
ใจเย็นๆมีไม่ให้ตัวอื่นกินเลยเหรอ
แล้วหนูก็อย่าชิดแม่ขนาดนั้นสิคะ
ฉันต้องต่อสู้กับยังสาใจ ของเธอ
ไปเดี๋ยวไปให้ตัวอื่นมั่ง
ให้ตัวอื่นมั่งอย่าให้ตัวอื่น
พอแล้วพอแล้วนะพอแล้วนะคะ
ตัวอื่นไม่ได้กินเลยอ่ะ
ให้เถอะให้คนเยอะอยู่
งั้นแม่อย่าทำอย่างนั้น
ก็ตัวเองกินไปเยอะแล้วอ่ะ เหยียบตีนอีก
โอ้ย โอ้ย
มีอ้วนอยู่ตัวเดียวเลยตัวนี้ยังไม่ได้กินเลยมี
มา
นู่นน่ะ
เธอเหยียบเท้าฉัน เธอ อะไรเนี่ยฮะ พอแล้วหมดแล้ว หมดแล้ว
กิน โอ้โหไหลเป็นทางเลย ข้าวเปียก
เออพอแล้ว
หันหลังให้แล้วฉันแบะแบะเลย หมอที่มาอย่างนี้
อย่ามาตาม
หนีหนี
ทำไมตัวนี้เขา ขังไว้อะ
ตัวมันน้อย
ทำไมตัวนี้มันเขาเปิด
ตัวน้อย
มันไม่ได้กินคนก็ได้
อืม
อ้วนมากเลยอ่ะ
เธอเล็งเป้ามาที่ฉันตลอดเลย
น่ารักจัง
ไก่อะไรอ่ะ
น่ารักดีมากเลย
ไก่อะไรลูก
ทำไมสีชมพู
ไก่อะไรอ่ะ ไก่อะไรไม่รู้นะ
อืม
ไก่อะไรเนี่ย
สรุปสามถ้วยไอ้พวกนี้กินหมดเลย
ไก่อะไร
แล้วเขาก็มาหาเราเต็มเลยอะ เขาไม่กลัวคนเลยอะ
อืม
มันระวังมันจิกนะ
อืม
เหมือนมาประชุม ทำไมหงอนตัวนี้เป็นอย่างนี้อะมี
หืม ตัวผู้เปล่า
หงอนมันย้วย
อืม อันนี้ตัวเมีย
อืม
นี่ตัวผู้
โอ้โหดูหงอนดูหงอนหงอนหัก นี่ว่ามันจิก หงอนยับเยิน
ไปนู่นดูตรงนี้
เรียบร้อย เต็มเต็ม เต็มเต็ม
อ้วนทุกตัวเลย กล้องมันมีปรับความสวยได้
อืม
แล้วน่าจะร้อง
ด้วยนะดูดิ
แม่นี่แก่มาก
บอกจะถ่ายภาพเผลอใช่ไหมมันจะสวยมากที่ชนะเราถ่ายตรง
โอ้สวยจัง
มันปรับได้เห็นไหมเห็นหน้าไหม เขาบอกให้ถ่ายตอนเผลอใช่ไหมมันจะสวยปึ๊บนะคะเราถ่ายตูด
อืม
สวัสดีครับ
เอ้าคิดว่ารูปปั้น
สวัสดีครับ อิ่มแล้วเหรอ โอ้
ตัวไหนร้องเก่งจัง ลูกหนูอะเนาะ
แทะอะไร เอาแทะอะไร
เดี๋ยวให้ มันกินเอาอันเดียวกันเนี่ย พวกเนี้ย เราไปลุมให้พวกไอ้สองตัวนั้นจนหมดเลย พวกนี้ไม่ได้กินเลย
ไข่กันเยอะแยะเนาะ เดี๋ยว
สัตว์
ดูตัวนั้นทำไมเป็นอย่างนั้นน่ะเขางงเลยอ่ะ รักเขามากเกินไปมันทิ่มตาได้นะ
แพะอ่ะมันเป็นสัตว์ที่ชอบชนนะ
อืม
เนาะ
ใช่
ถ้ามีเขางั้น มานี่แล้ว
มาเยี่ยมมายามน่ะ
มานี่แล้ว
อืม
โอ้ยเจ้ามา
น่ารัก
โอ้ย
อืม
มดกินอะไรให้เรากินไหม เนี่ย
อืม
หล่อจังตัวนี้
อืม ไหนลูก ไม่มีอะไรกินเหมือนลูก สวยเนาะม้าแคะ
เชื่องมากเลย
มาเยี่ยมมายามหน่อยให้เห็นหน่อยอย่ามากินผ้า กินไม่ได้
หล่อจัง
สุดหล่อ ไม่มีอะไรให้กินเลยอ่ะ
ม้ามันกินอะไรม้ามันกินหญ้า ม้ามันก็กินได้หมดแหละ
อืม
หล่อจังเลย นี่จะแล้ว เป็นต่อไปโชว์เดียว ไม่ต้องกินแครอท มันน่ารักกับตัวนี้
สุดหล่อ ไม่ชอบให้จับหัวด้วย ไม่ชอบให้จับหัวด้วย มันหล่อนะเนาะ
ใช่ ดูตัวนี้กับตัวนี้ตัวนี้หล่อ
อืม
ทรงสวย
โอ้ยหลายจังเลยเยอะมาก เขายาวเชียว
มันไม่หนักเหรอแม่
อืม
ถ้าหนักก็สมควรตัดออกนะ
<chuckles> รักเขามาก <chuckles>
เธอรักเขามากเกินไป
<chuckles>
ถ้ามันหนักเธอก็ต้องตัดออก
อืม แต่แม่ว่ามันไม่หนักนะ น่าจะเบา
นี่ไงนี่กำลังเกิด
โอ้ดูมันขี้ ดู มึงไม่บรรดะบันยังไม่นั่งไม่อะไรเลย
แต่ขี้นั่นแหละ
เรี่ยรูดเรี่ยราด
เขาสวยนะ
<chuckles>
เลี้ยวเชีย
โอ้
ไอ้พวกนี้ไงแม่ที่เสือมันชอบไล่กินนะแม่เนาะ
กำลังหนุ่ม โอ้มันช่างรับน้ำหนักได้เนาะขา <laughs>
เธอช่างเลียวเหลือเกินของเธอ
เนื้อกวางอร่อยนะ
พูดหลายตามาก
อืม
นี่ไง
ตัวนี้น้อยเต็มเลยอ่ะนั่นน่ะแม่อยากได้ตัวนี้น้อยนู่นน่ะ
อืม
อ้าวแล้วตัว
ระวังมันเสียบออกมานะเขามัน
ถ้าปกติกินอะไรอ่ะ กินไอ้นี่ป่ะ
สาร เจอน้องเนเข้าไปเนี่ย
เข้าไป เขาพูด
น้องคือ
นั่นไงมันขึ้นอยู่ข้างบนนั่นไงพวกแพะพวกแกะนะ
อันนี้
แล้วก็จอกเทศ
นกแนวว่านกอีก๋อย
ก็เขียนอยู่นี่
นกอีก๋อย
เจอีมู
<giggles> อุ้ยทำไมคอมันเป็นอย่างนั้นน่ะ
แม่อย่าไปหาว่าถ้าเขาปล่อยออกมา
นี่ไม่ใช่นกกระจอกเทศ
มันจิกแล้วนะ
นี่คือนกอีก๋อย
เดี๋ยวมันก็จิกโทรศัพท์
ก๋อย ก๋อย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  เธอคือนกอีก๋อยใช่ไหม
เธอยาวคอออกมา
เออจริงๆแม่มันจิกจริงๆนะ
อืม
เมื่อกี้ถ้าแม่ไม่เตือนนะโดนแล้ว
น้อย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 
แม่คอมันยาวมากนะ
อืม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 
อย่านะเขาจะจิกผมให้
หนี หนีออกมาเหอะ
เอาเรื่องเหมือนกันนะเนี่ย
ไม่ปลอดภัยแล้ว
มันสามารถเอามือเข้าไปได้ทั้งมือ
จิก
แม่เห็นนี่แม่เห็นนี่ไหมนี่
เลยนั่นน่ะ
จิก
มันมาปุ๊บ โจกเลย
ยา
แม่ยา แม่อย่า
มันมีแบบเขาว่าไปแกล้งสัตว์
แม่อย่าไปทำร้ายเขา
ไม่ได้แกล้ง
มาดิมา
บูลลี่นั่นเราอ่ะ
เอาดูทำไมมันจิกทำไมนั่นน่ะ
กินแรง
จิกทำไมอ่ะ
อ๋อมันอ้อมไปทางนู้นได้ด้วยเหรอ
ปากแรงเหรอก็ไปสิถ้าอยากอยู่กับกอไผ่ก็ไปแต่มันมีทางไปนะ
นั่นน่ะ มันอ้อมไปนู่นอ้อมมานี่ได้นั่นน่ะ
โอ้ดูทำมันจิกอันเนี้ย
หิว
เหมือนไอ้ชินจังกูเลยอ่ะ โอ
โอ้ฉันมา
้
โอ้
แล้ว
โห อะไรกันนะลูก
อุ๊ย น้องหิวเดี๋ยวต้องไปซื้อแครอทมาแจกพวกมัน เดี๋ยวไปซื้อแครอทมาถ้วยนึงนะแม่เนาะให้พวกมันกินคนละตัว
นู่น
เดี๋ยวนะเอาเนี่ย
มีตัวนั้นอยู่ดีก็วิ่งตรงมาเฉยเลยมาเหยียบ
สงสารมันไอ้พวกนี้ให้กินคนละตัวไป อยู่ไหนวะ
ตังกับแม่นี่
ถามเป็นหาเถอะ
แพะกับแกะ
วิ่งมาเหยียบแต่ก็มาจ้องหน้าอย่างเงี้ยมันตกใจกระสีผมหรือกระชุด
อันนี้แพะเขาเรียกแพะ
ไม่ใช่ตัวที่วิ่งหาเรา
แต่มันสวยเนาะ โอ
ไม่ใช่แม่ไม่ได้ชอบเขานะชอบตรงขามันอะ
้
มันมีถุงเท้า
โอเค แค่นี้แหละ
ที่นี่